ครับคือการทำประกันภัยนี่นะครับหรือประกันเนี่ยจริงๆพวกเราผมว่าหลายคนก็อาจจะ พอคุ้นๆนะครับ คือต้องถามว่า ทุกคนเนี่ยชอบไหมคือผมว่าหลายคนอาจจะบอกว่าไม่อยากจะทำประกันอะไรหรอก นะพวกเรานี่นะฮะ บางทีก็เจอเพื่อนมาซื้อช่วยซื้อประกันชีวิตหน่อยอย่างเงี้ย นะครับ ขัดเพื่อนไม่ได้บางทีก็ทำไป พอทำไปเสร็จผมก็เชื่อว่าทุกคนนะถ้าช่วยเพื่อนก็คือทำไปแล้วไม่เคยอ่าน ในสาระกรมธรรม์หรอก ใช่ไหมครับก็คือไม่ได้อ่านก็คือช่วยก็ช่วยแล้วบางทีก็คิดว่าเขาบอกประกันชีวิตก็คือประกันชีวิตนะครับแต่ไม่ได้ดูเงื่อนไข หรือพวกเราที่ซื้อรถยนต์นะครับ ซื้อรถยนต์นี่นะบางคนก็คิดว่าซื้อรถยนต์ค่าดาวเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่เขาบอกมีค่าประกันเท่าไหร่ก็จ่ายเข้าไป แต่ผมเชื่อเหมือนกันว่าพวกเราไม่มีใครดู สาระกรมธรรม์ในประกันรถยนต์หรอก นะครับ ว่ามันคุ้มครองอะไรยังไงบ้างนะครับ พูดง่ายๆนะครับบางทีเดี๋ยวนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีโฆษณาว่าเหมือนว่าประกัน ราคา ค่าธรรมเนียมถูก นะครับ ผมบอกว่าบางทีค่าธรรมเนียมถูกมันคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะคือเพราะว่าบางทีสมมุติว่าเราซื้อรถใหม่มาใช่ไหมรถราคาล้านหนึ่งเนี่ย เขาไม่มีการว่าถ้ารถหายแล้วเขาชดใช้ล้านหนึ่งนะ เขาจะชดใช้อย่างมากก็คือเขาซื้อมาเขาก็ต้องกันไว้แล้วก็อาจจะบอกว่า ตีราคารถ700,000สมมตินะหรือ800,000ก็แล้วแต่ สมมติว่าเราประกันรถหาย800,000กับ400,000นี่มันคนละเรื่องนะเราไปขี้เหนียวอยู่ 2,000 บาท พอเกิดหายมาแล้วเขาบอกเฮ้ยผมให้คุณ400,000บอกเอ้า รถผมซื้อมาต้องเป็นล้านแล้วทำไมคุณให้แค่เนี้ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าจริงๆคือ มันเหมือนง่ายนะประกันภัยนี่มันเหมือนง่ายๆแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ ต้องศึกษานะครับ อันนี้ที่พูดก็คือเป็นการประกันทั่วไปการทำประกันนี่จริงๆก็คือการเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ คล้ายๆว่าบรรเทาความเดือดร้อน ที่เราจะได้รับนะครับ เพราะฉะนั้นในโครงการต่างๆนี่นะครับ โครงการต่างๆก็คือ เราพอเริ่มต้นโครงการเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะต้องมีการทำประกันภัยโครงการงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า contractor all risk นะครับ contractor all risk นี่คือถ้าฟังดูก็เหมือนว่า all risk ก็คือความ เสี่ยงภัยทุกประเภทนะครับ ทีนี้นะครับ ผมว่าคือก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนเรียนไม่มีแน่นอนนะครับ ถึงทำงานมาผมว่าหลายคนก็คือจะไม่ ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะโครงการต้องทำประกันภัยด้วยเหรอ แล้วยิ่งมีคำว่า contractor all risk ก็เลยคิดว่าเป็นผู้รับเหมาทำหรือเปล่า นะครับ เพราะคือถ้าถามว่าทำไมต้องมีการทำประกันภัยโครงการนะครับ ผมว่าจริงๆก็ เราต้องอธิบายให้เจ้าของโครงการเขาทราบ หรือเราต้องทราบก่อน คือผมเคยพูดง่ายว่า บางทีเจ้าของเขาบอกเอ๊ะทำไมเขาต้องทำด้วยเหรอ ผมก็พูดกับเขาง่ายๆว่าคือเราลงทุนเป็นพูดง่ายบางตึกนี่เป็นพันล้าน บางโครงการเป็น 5,000 ล้านหรือหมื่นล้านอะไรเนี่ย ผมก็บอกเจ้าของว่าถ้าเกิดเราสร้างตึกไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึงคล้ายๆว่าพูดง่ายๆจะเสร็จอยู่แล้วจ่ายเงินไปจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เกิด มีปัญหานะครับ อาจจะเกิดแผ่นดินไหวอาจจะเจอ อะไรที่ว่ามันเกิด ไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้มันเสียหายเนี่ย มูลค่าที่เราลงทุนไปนี่มันหายไปเลยนะถูกไหมครับ ที่จะไปให้ใครรับประกันให้ใครรับผิดชอบล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำประกันภัยซะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำประกันภัย โครงการงานก่อสร้างเนี่ยถามว่ามีความจำเป็นไหมเราก็ต้องอธิบายให้เขา เข้าใจให้เขายอมรับนะครับ ทีนี้เจ้าของเขาก็จะถามมาอีกคำว่าพูดง่ายๆว่า ใครควรจะทำประกันนะเห็นเขียนคำว่า contractor all risk หรือบางคนแนะนำเข้ามาว่าน่าจะให้ผู้รับเหมาเป็นคนทำสินะครับ อันนี้เราก็ต้องชี้แจงให้เขาทราบว่าคือการทำประกันภัยก็คือสามารถทำได้สองอย่างนะครับ คือถามว่าเราทำเองก็ได้ ให้ contractor เป็นคนทำก็ได้ แต่ถามว่า contractor ที่เขาทำเนี่ย สุดท้ายแล้วเขา คงไม่มีใครมาทำงานโครงการให้เราแล้วเขาควักเงินเขาเองหรอก เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมต่างๆ เขาก็วกกลับมาที่เจ้าของอยู่ดีนะครับ ผมก็บอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะทำเงินค่าใช้จ่ายมันก็อยู่ที่เจ้าของโครงการนั่นแหละ แล้วการทำประกันภัยนี่นะครับ มันเป็นการพูดง่ายว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาชดใช้ให้ในทุกกรณีโดยไม่มีเงื่อนไข การทำประกันทั้งหลายแหล่นี่คือเขาจะมีเงื่อนไขทั้งนั้น ว่าเขาจะชดเชยค่าความรับผิดชอบบรรเทาอะไรให้คุณเนี่ย มันต้องมีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นถ้าการที่เราให้ทาง contractor ทำ เขาอยากจะได้ ค่าเหมือนตอนประมูลงานเราบอกให้เขาเป็นคนทำ เขาก็ต้องคิดราคาค่าธรรมเนียมให้ถูกที่สุด เพราะถ้าค่าธรรมเนียมถูกๆความครอบคลุมมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรมาแล้ว เราค่อยไปดูว่าเอาตายแล้วไอ้นี่มันไม่ครอบคลุม เราจะไปเอาผิดอะไรกับผู้รับเหมาก็คงลำบากนะนอกจากฟ้องร้องเอา ถูกไหมครับถ้า อย่างผมยกตัวอย่างถ้าเกิดทำตึกไปจนจะเสร็จแล้วอยู่ดีๆเกิดมีปัญหาเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ ผู้รับเหมาเขาก็คงไม่รับผิดชอบก้อนใหญ่ให้เราหรอก และยิ่งถ้าเป็นงานเอกชนที่เราทำกันเนี่ย มันจะมีหลาย contractor นึกออกไหมครับ มีงานโยธา มีงานเสาเข็ม มีงานระบบ มี interior อะไรไปหมดเนี่ยเต็มไปหมด ถ้าเราให้เขากระจายกันทำ แต่ละคนต่างคนต่างทำ เพราะฉะนั้นยอดที่ประกันสมมติว่ามันแทนที่จะเป็นพันล้านมันก็คนละ500ล้านมั่ง300มั่งอะไรมั่งเนี่ย แล้วบริษัทประกันภัยเขาก็คือพูดง่ายถ้าคุณประกันเบี้ยประกันมูลค่างานสูงๆเบี้ยประกันเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลง คือค่าธรรมเนียมนี้เขาจะคิดจากเปอร์เซ็นต์ของค่ามูลค่างาน สมมติว่าพันล้านเขาอาจจะบอกโอเคผมคิดคุณ 0.1% ถ้าหมื่นล้านผมอาจจะคิดคุณ 0.05 ถูกไหมแต่ถ้าบอก100 ล้านโอ้ถ้าเกิดผมคิดจุดหนึ่งมันก็นิดเดียว0.1นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ต้องปรับกัน นะครับ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าบางทีเจ้าของก็ยังมึนๆว่าเอ๊ะเขาได้รับคำ แนะนำมาว่าอย่าไปทำเองนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปรับผิดชอบน่าจะให้ผู้รับเหมาทำนะครับ แต่มีอยู่อันหนึ่งที่ผมจะพูดแล้วส่วนมากเจ้าของเขาจะต้องยอมรับฟังแล้วเขาจะกลับมาทำเองนะครับ ถ้าเป็นความเสียหายเกิดจากการออกแบบผิดพลาดนะครับ ออกแบบผิดพลาดนี้ทางกรมธรรม์เขาจะ ไม่คุ้มครอง นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าสมมุติว่าเราออกแบบตึกไป นะครับ เราก็ประมูลมี consult ถูกไหมฮะ PPS เป็น consult นะประมูลเสร็จปุ๊บได้ผู้รับเหมาใหญ่เลยแหละมาถูกไหมครับผู้รับเหมาก็น่าจะมีความรู้ความสามารถดี ไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียนหรือไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาเราก็ได้ผู้รับเหมามา พอสร้างสร้างไปปรากฏว่าตึกมีปัญหา พอตึกมีปัญหาปุ๊บ collapse ลงมาสมมติ worst case ที่สุด ทางประกันแน่นอนนะถ้าเจอเคสสักชดใช้ให้สักนิดหน่อยเนี่ยเขาไม่สำรวจอะไรมากมาย แต่ถ้าเจอเขาได้เบี้ยประกันนิดเดียวแต่ถ้า collapse มาแล้วเขาต้องเช็คเนี่ยแน่นอนผมว่าเขาจะเช็ค พอเช็คเสร็จถ้าเกิดความผิดพลาดนั้นเป็นการเขาเรียกว่า faulty design หรือ design fault เนี่ย เขาจะไม่รับผิดชอบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ถามเจ้าของเจ้าของก็บอกเอ๊ะ ผู้รับเหมาทำไมคุณไม่รับผิดชอบอ่ะผู้รับเหมาก็บอกเขาทำตามแบบถูกไหมครับ เขาทำตามแบบที่ได้มาประมูลตามแบบทำก่อสร้างตามแบบเขาไม่รู้หรอกว่าแบบผิดหรือไม่ผิด เจ้าของหันถาม consult บอกว่าอ้าวคุณคุมงานมาให้ผมนี่คุณไม่รู้หรอว่าแบบมันผิดหรือเปล่า ผมถามง่ายๆนะพวกเราที่คุมงานเราก็จะส่วนมากจะได้รับการปลูกฝัง เบื้องต้นก่อนแล้วเฮ้ยคุณทำตามแบบนะอย่าไปทำนอกเหนือแบบนะใช่ไหมครับคุณทำตามแบบ จะมีสักกี่คนที่จะสามารถซึ่งผมว่ามันน้อยอะถ้าอย่างพวกเรานะที่จะบอกว่าดูแบบด้วยตาเปล่าแล้วรู้เลยว่าแบบตัวนี้มันผิด ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ consult ก็บอกผมก็ไม่รู้จะรับผิดชอบให้ยังไงเพราะผมคุมตามแบบแล้ว เจ้าของหันไปหาดีไซเนอร์เลยบอกเอ้ยคุณออกแบบให้ผมผิด คุณควรจะรับผิดชอบให้ผมนะ ดีไซเนอร์เขาก็บอกว่างาน100 ล้านเขารับค่าแบบประมาณสมมุติว่า 2-3 ล้านเอง แล้วจะให้เขารับผิดชอบเป็นร้อยเขารับผิดชอบไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากให้ผมรับผิดชอบเป็นร้อยตั้งแต่แรกบอกผมมาสิผมก็ไปประกันภัยเขาเรียกว่าประกันภัยวิชาชีพ นะฮะเป็น PI อะไรเงี้ย ซึ่งประกันภัยวิชาชีพตัวนั้นเบี้ยจะแพง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมงาน100 ล้านคุณให้ผมออกแบบ3 ล้านผมต้องไปประกันอีกสัก1 ล้านเพราะฉะนั้นผมก็คิด4 ล้านแล้วกันเจ้าของก็บอก เขาก็เสียดายล้านหนึ่งนะครับทีนี้ผมอย่างที่ผมบอกว่าพอมาตรฐานกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยถ้าออกแบบผิด นะครับประกันจะไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าเราต่อรอง อย่างที่บอกนะการประกันภัยคือเป็นการประกันโดยมีเงื่อนไข มาตรฐานคุณบอกไม่รับผิดชอบผมอาจจะบอกผมยอม ไม่ต่อรองเบี้ยคุณแหละคุณว่าเท่าไหร่ลองว่ามาซิอย่างเงี้ยแต่ว่าผมขอตัวนี้ cover ด้วย นะครับมันก็จะเป็นมีเงื่อนไขพิเศษขึ้นมาว่า1 2 3 4 5คืออย่างที่ผมบอก Standard Policy มีแน่นอนทุกคนทุกบริษัทมีนะครับเพราะฉะนั้นพอจะทำประกันปั๊บโบรกเกอร์หรือที่ปรึกษาประกันภัยหรืออย่าง consult อย่างเราๆเนี่ยก็จะแนะนำเจ้าของว่า ควรจะมีเงื่อนไขตัวไหนบ้างนะครับอันแรกที่ผมพอพูดอย่างนี้ปั๊บเจ้าของก็จะเข้าใจเลย ว่าโอเคละเขาจะต้องทำเองละ ประกันตัวนี้เขาจะต้องทำเองละเพราะว่าเกิดอย่างที่ผมบอกถ้าไม่ได้ดูเองแล้วเขาเขียนชัดๆว่า design fault ไม่รับผิดชอบแล้ว เป็นอะไรมานี่ให้เจ้าของจะไปเอาจากประกันนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วผมก็จะบอกเขาว่าอย่างสมมุติก็ง่ายๆประกันนี้เขาจะถือว่าถ้าเขาประกันโครงการอะไรแล้วเนี่ย คนที่มีส่วนได้เสียหรือเป็นตัวแทนเจ้าของหรืออะไรอย่างนี้นะเขาไม่ถือว่าเป็น third ไม่ใช่บุคคลภายนอกไม่ใช่บุคคลที่สาม นึกออกไหมครับ คือเขาพูดง่ายๆเขาเหมือนว่า ตามมาตรฐานประกันอ่ะเขาก็กลัวว่าง่ายๆว่าโอเคคุณบอกว่าคุณ ทรัพย์สินบุคคลที่สาม นะฮะสมมติว่าเราสร้างตึกเนี่ย มีรถมาจอดอยู่ข้างๆของเราก็โหลดไปใส่นะครับบังเอิญของ ยกของขึ้นเครนขึ้นอะไรแล้วโหลดไปโดนรถเนี่ย ถ้าเป็นคนข้างนอกไม่มีปัญหาประกันรับผิดชอบให้แน่นอน แต่ถ้าเป็นของเจ้าของโครงการไปจอดดูงานหรือคนของ consult ไปตรวจงานเขาถือว่าพวกนี้เป็นพวกอยู่ในเกี่ยวข้องกับโครงการ เป็นผู้เอาประโยชน์ เล็กน้อย พูดง่ายภาษาประกันภาษาง่ายๆก็คือ อยู่ดีๆรถคุณโทรมๆแล้วเอาอยากจะเปลี่ยนรถแล้วไปจอดแล้วบอกให้ผู้รับเหมามึงปล่อยอะไรลงมาใส่ที่รถล้ม อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เขาถือว่าพวกนี้ไม่ใช่ third party นะครับ เราไปตรวจงานเหล็กหล่นใส่หัวนี่จริงๆถ้าเอาตามมาตรฐานนะมาตรฐานของประกันภัยนะ ไม่ได้นะ เคลมไม่ได้เลย ไม่รับผิดชอบให้ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีโบรกเกอร์นะฮะหรือเวลาเราทำประกันภัยเราก็จะต้องบอกว่าเอ้ยตัวนี้เราต้อง ขอเพิ่มนะครับ ซึ่งที่ผมทำมาทุกครั้งมันจะเพิ่มว่าโอเคนะตัวแทนเจ้าของนะครับ หรือว่า consult นะฮะ